มาแม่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 
อืม อ่า ตระกูลบ้านสมสุขนะคะ นี่จะมี
สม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 
สมปองเป็นตัวผู้ สมใจเป็นตัวเมีย เพศหญิงเพศชายเนาะ สมนิดเป็นเพศชาย สมน้อยเป็นเพศหญิง สมศักดิ์ก็เป็นเพศชาย
เรียกมาก่อนเถอะ
สมศรีเพศหญิง
เฮ้ย
แล้วก็สมน้ำเพศชาย
มันไม่มากิน เรียกหน่อยชื่ออะไรนะ
สมเนื้อเพศหญิง สมชาย
มา
มาแล้วโอ้ยใบไม้เขาก็กินเหรอ
สมปองหรือเปล่า
สมปองไม่ใช่
เงียบ
สมใจ
ดูดูใบไม้เขาก็กินเมื่อกี้นี่
สมหญิงหรือเปล่า
สมหญิง สมหญิง
ตัวเมียตัวเมียสมหญิง
เนี่ยสมหญิง
สมหญิงมาแล้ว สมหญิงหรือเปล่า
สมศรี
ใช่เหรอสมน้อย
สมน้อย <laughs> สมน้อยหรือเปล่า
สมน้อย
ไม่ใช่
สมน้อยสมน้อย
สมศรี เย่เย่เย่สมศรี
เอ้ย
สมศรี สมศรีหรือเปล่า สมศรีหรือเปล่า เราชื่อสมศรีหรือเปล่า เขามีตระกูลสมนะคะ แล้วก็ สมหญิงไม่น่าจะใช่ตัวเล็กมันชื่ออะไร
ตัวเล็กๆกิน
มีสมหญิง
นู่น
น่าจะอิ่มตัวเล็กๆอ่ะ ตอนเนี้ย ไม่แน่ใจว่าสมหญิงหรือสม เขาจะมี อ๋อจะ จามจาม เป็นแพะปิกมี่นะคะทุกคนตัวน่ารัก อันนี้เป็นตัวแม่นะคะ ท้องใหญ่น่าจะท้องแล้ว แล้วมีเจ้าห่าน ห่านเยอะมากแต่แล้วห่านสวยมากอ้วนนะคะทุกคน เรามารับแขก
หมดแล้ว
เอาอยู่เปล่า
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวให้คนอื่นบ้างเดี๋ยวทุกคนจะอิ่มอิ่มเกินไป
มาแล้วเห็นไหมตัวเล็กมันมา
เนี่ยเราเราให้เสร็จมันมาเลย
อ่ะ
เขาออกมาพร้อมห่านเลย
โอ้มีอีกดีจัง
แลกมาสี่สิบบาท
ไม่ชนเลย
ไก่เธอเนี่ยมาแล้วเห็นไหมสมศรีรอแป๊บหนึ่ง
มันหมดแล้ว
สมน้ำสมเนื้อสมน้ำหน้าโอ้ยไม่มีสมน้ำหน้าไม่มีสมน้ำสมเนื้อรอแป๊บหนึ่งสมหญิงสมศรีรอแป๊บหนึ่ง
อยากให้ตัวเล็ก
ตัวไหนไม่รู้ชื่อสมศรี แหม
อันนี้ลูกหนูอยู่นี่น้องเฟสอยู่นี่
น่ารักเนาะ
ไม่แบ่งโอ้ยนั่น
อุ๊ย หก ค่อยๆเทลูกครึ่งเดียวก็ได้ครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งก่อนเผื่อตัวอื่น
ก็ก็ยื่นให้มันยื่นให้
ไม่ ไอไปเรียกลูกมากินเลยบายเลยเนี่ยสองตัวนั้นน่ะ
มันจะมีสองตัวเล็กนั่นน่ะสม
สมใจ
สมน้ำสมเนื้อ
สมน้อยไงสมน้อย
ไปเรียกลูกมาเลย
อืม
โอ้อร่อยมากเลย
นี่จะเป็นสกายวอล์กส่วนตัวของเจ้าของพวกน้องแพะเออน้องแพะปิกมี่นะคะสกายวอล์กของของของน้องแพะ เอ่อสมศักดิ์สมศรีสมเนื้อสมน้อยสม หญิง สมอะไรอีกอะ หลายๆสมอะเนาะสมศักดิ์สมอะไรนี่จะเป็นสกายวอล์กของเขานะ เขาจะเดิน แต่วันนี้เขาปิดเขาไม่ให้เดินเขากลัวหล่นเนาะ เขาจะมีทางเดินของเขาอะ สกายวอล์กของ แพะปิกมี่ สกายวอล์กส่วนตัว มายาวเหมือนกันนะมาถึงนี่เลยอะ แต่วันนี้เขาปิดเขาไม่ให้เจ้าแพะขึ้นนะคะทุกคน